สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Iconic-Q Podcast ช่องที่พาคุณดำดิ่ง สู่ประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์ เกม การ์ตูน และสื่อต่างๆ จากต้นกำเนิดไปจนถึงยุคปัจจุบัน พร้อมข้อมูลที่อัดแน่น ครบถ้วน และลึกซึ้ง แบบเจาะลึก วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวของแฟรนไชส์ภาพยนตร์ ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในฮอลลีวูด James Bond ศูนย์ศูนย์เจ็ด จากนิยายสายลับ สู่ภาพยนตร์แอคชั่นระดับตำนาน ที่ครองใจผู้ชมมากว่า หกสิบ ปี ทำไม James Bond ถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมป๊อป และอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้แฟรนไชส์นี้อยู่รอดมาได้ถึงปัจจุบัน มาหาคำตอบไปพร้อมกันครับ James Bond สายลับยศนาวาโทแห่งหน่วย เอ็ม ไอ ซิกซ์ ผู้มีรสนิยมเป็นเลิศ และไลฟ์สไตล์เพลย์บอย เขาเป็นตัวละครที่ถือกำเนิดขึ้นจากปลายปากกาของ Ian Fleming นักประพันธ์ชาวอังกฤษที่ต้องการสร้างสายลับที่มีรสนิยมเป็นเลิศ มีเสน่ห์แพรวพราย และมีชีวิตที่น่าตื่นเต้น บอนด์ได้แรงบันดาลใจจากประสบการณ์ส่วนตัวของเฟลมมิง และแม้แต่ชื่อ James Bond ก็ถูกขโมยมาจากนักปักษีวิทยาชาวอเมริกัน เพื่อให้ตัวละครมีชื่อที่ธรรมดาและฟังดูสมจริง จากนวนิยายสู่ภาพยนตร์ James Bond ถูกนำมาดัดแปลงโดยโปรดิวเซอร์คู่หู แฮร์รี่ ซอสแมน และอัลเบิร์ต อาร์ บรอกโคลี ก่อนจะส่งต่อให้รุ่นลูกอย่าง ไมเคิล จี วิลสัน และบาร์บาร่า บรอกโคลี ซึ่งยังคงขับเคลื่อนแฟรนไชส์มาจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง บอนด์ได้ผ่านการผจญภัยมาแล้วกว่า ยี่สิบห้า ภาค และถูกสวมบทโดยนักแสดง หก คน ที่แต่ละคนล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มาดูกันว่าบอนด์ของแต่ละยุคเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่ชอน คอนเนอรี เขาคือบอนด์ดั้งเดิม ที่เป็นต้นแบบของพยัคฆ์ร้าย ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาสมชายชาตรี มีเสน่ห์แบบนักล่าไร้ปราณี แต่ก็มีความสุขุมลุ่มลึก ที่ทำให้ผู้ชมหลงรัก ไม่ว่าจะเป็นการสั่งวอดก้ามาร์ตินี่แบบเขย่าไม่คน หรือไหวพริบที่ใช้เอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขัน เขากลายเป็นบอนด์ที่ใครหลายคนยกให้เป็นที่สุด ชอน คอนเนอรีคือ James Bond คนแรกบนจอเงิน ซึ่งรับบทใน ด็อกเตอร์โน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง และสร้างมาตรฐานให้กับสายลับ เอ็ม ไอ ซิกซ์ คอนเนอรีรับบท James Bond ทั้งหมด เจ็ด ครั้ง ได้แก่ ด็อกเตอร์โน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง From Russia with Love หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม Goldfinger หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ Thunderball หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า You Only Live Twice หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด Diamonds Are Forever หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กลับมาหลังจากห่างหายไป สี่ ปี Never Say Never Again หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไม่ใช่ภาคทางการของ Eon Productions แต่เป็นหนังลิขสิทธิ์แยกต่างหาก Connery แสดงบอนด์เป็นคนแรก และเป็นที่จดจำมากที่สุด โดยมีสไตล์ของสายลับที่เป็นต้นแบบให้กับนักแสดงรุ่นหลัง ถึงแม้ว่าเขาจะเบื่อกับบทบาทนี้ในช่วงท้ายของอาชีพ แต่แฟนๆ ก็ยังยกย่องให้เขาเป็น James Bond ที่ดีที่สุดตลอดกาล หลังจากอำลาบท ศูนย์ศูนย์เจ็ด เขาไปมีผลงานดังๆ เช่น The Untouchables หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่ทำให้เขาได้รับรางวัลออสการ์ Indiana Jones and the Last Crusade หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในบทพ่อของ Indiana Jones และ The Rock หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก Sean Connery เสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบ ด้วยวัย เก้าสิบ ปี โดยถือเป็นตำนานแห่งวงการภาพยนตร์ และยังคงเป็นพยัคฆ์ร้ายที่ไม่มีวันตายในใจแฟนๆ ต่อมา จอช เลเซนบี้ เป็นนักแสดงเพียงคนเดียวที่เล่นบอนด์แค่ครั้งเดียวใน On Her Majesty's Secret Service แม้เขาจะขาดเสน่ห์สุภาพบุรุษแบบคอนเนอรี แต่หนังเรื่องนี้กลับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุด ด้วยโทนดราม่าที่หนักหน่วง และเป็นบอนด์คนแรกที่แต่งงาน และมีฉากจบที่โศกเศร้าที่สุดในแฟรนไชส์ก่อนจะรับบทบอนด์เลเซนบี้ไม่เคยแสดงภาพยนตร์มาก่อน เขาเป็นนายแบบและนักโฆษณาชาวออสเตรเลียที่มีบุคลิกโดดเด่นจนโปรดิวเซอร์ของ Eon Productions สนใจเลือกให้มาสวมบท ศูนย์ ศูนย์เจ็ด แทน Sean Connery ซึ่งลาออกจากบทหลังจาก You Only Live Twice หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้ว่าเลเซนบี้จะมีภาพลักษณ์ที่ดูดี และมีความสามารถด้านศิลปะการต่อสู้ แต่เขากลับมีปัญหาเรื่องการแสดง และไม่สามารถดึงเสน่ห์ของบอนด์ออกมาได้เต็มที่ เมื่อเทียบกับคอนเนอรีทำให้แฟนๆ บางส่วนไม่ยอมรับเขาเป็นบอนด์ในยุคนั้น ในภาค On Her Majesty Secret Service หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แม้จะเป็นบอนด์เพียงครั้งเดียว แต่ภาพยนตร์ภาคนี้ได้รับการยกย่องว่ามีเนื้อหาที่เข้มข้น และมีฉากโรแมนติกที่ลึกซึ้งกว่าทุกภาคบอนด์ในภาคนี้ บอนด์ได้ตกหลุมรักและแต่งงานกับเทรซี่ ดิวิเซนโซ รับบทโดยไดอาน่าริก แต่สุดท้ายเธอกลับถูกฆ่าตายในฉากจบ ทำให้เป็น James Bond ที่มีมิติของความเศร้ามากที่สุด และทำไมเลเซนบี้ถึงไม่ได้เป็นบอนด์ต่อ เลเซนบี้ได้รับข้อเสนอให้เล่นบอนด์อีกหลายภาค แต่เขาปฏิเสธเองเพราะเชื่อว่ายุคของ James Bond กำลังจะจบลง ซึ่งเป็นการคาดการณ์ที่ผิดมหันต์ อีกทั้งยังมีปัญหากับทีมผู้สร้าง และถูกมองว่าเป็นคนที่มีทัศนคติไม่ดี ทำให้เขาต้องโบกมือลาบทบาทนี้ทันที หลังจากออกจากบทบอนด์อาชีพของเขาดิ่งลงอย่างรวดเร็ว เขาพยายามแสดงในภาพยนตร์หลายเรื่อง แต่ไม่ประสบความสำเร็จมากนัก และส่วนใหญ่เล่นในหนังแนวแอคชั่นเกรด B กับซีรีส์ทางโทรทัศน์ ปัจจุบันลาเซนบี้ยอมรับว่า การปฏิเสธบทบอนด์เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต และเขาถูกจดจำในฐานะบอนด์ที่ถูกลืมมากที่สุด แม้ว่าในช่วงหลังแฟนๆ หลายคนจะเริ่มหันมายกย่องการแสดงของเขามากขึ้นก็ตาม เข้าสู่ยุคของโรเจอร์มัวร์พยัคฆ์ร้ายมาดผู้ดี ที่ผสมอารมณ์ขันเข้าไปในบทบาท เขาทำให้บอนด์มีสไตล์ที่ผ่อนคลาย ดูเป็นมิตร และสามารถรับมือกับสถานการณ์แปลกๆ ได้อย่างมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถไล่ล่าบนแม่น้ำ หรือการปะทะกับเหล่าวายร้ายสุดประหลาด โรเจอร์มัวร์เป็นนักแสดงที่รับบท James Bond ยาวนานที่สุด ในประวัติศาสตร์แฟรนไชส์โดยรับบทถึง เจ็ด ภาค และสร้างภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากชอนคอนเนอรีอย่างชัดเจน บอนด์ของเขามีเสน่ห์แบบผู้ดีอังกฤษ สุภาพอารมณ์ขันแพรวๆ และมักใช้ไหวพริบมากกว่ากำลัง ก่อนจะเป็นบอนด์โรเจอร์มัวร์โด่งดังจากการรับบทไซมอนเทมพลาในซีรีส์สายลับ ยอดนิยม The Saint หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด เมื่อโปรดิวเซอร์ต้องการหาคนมาแทนชอนคอนเนอรีหลังจาก Diamonds Are Forever หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มัวร์เปิดตัวในฐานะบอนด์ใน Live and Let Die หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และสร้างคาแรคเตอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยลดความดิบและโหดลงจากยุคคอนเนอรีแล้วแทนที่ด้วยความขี้เล่นและความเจ้าชู้มากขึ้น โดยภาพยนตร์ทั้ง เจ็ด ภาคของโรเจอร์ มูร์อันได้แก่ Live and Let Die หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม The Man with the Golden Gun หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ The Spy Who Loved Me หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หนึ่งในภาคที่ได้รับคำชมมากที่สุด พร้อมเปิดตัววายร้ายลูกสมุนสุดไอคอนิกจอส Moonraker หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า For Your Eyes Only หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด Octopussy หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และ A View to a Kill หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ภาคสุดท้ายของมูร์ปะทะกับคริสโตเฟอร์ วอลเคนและเกรซ โจนส์ โรเจอร์ มัวร์คือบอนด์ที่มีบุคลิกสนุกสนานที่สุด เขามักเล่นมุกตลก และทำให้ฉากแอคชั่นดูเบาสมองมากขึ้น เช่น ยิงคนด้วยปืนลั่นไก โดยใช้แม่เหล็กจากนาฬิกา หรือใช้เตียงน้ำลาวาเพื่อกำจัดศัตรู ถึงแม้ว่าสไตล์ของเขาจะได้รับคำวิจารณ์ว่าไม่จริงจังพอ แต่บอนด์ของมัวร์ก็นำพาแฟรนไชส์เข้าสู่ยุคทอง ทางด้านรายได้ และความนิยมในช่วงปี เจ็ดสิบ และ แปดสิบ หลังจากอำลาบท ศูนย์ศูนย์เจ็ด โรเจอร์ มัวร์อุทิศตัวให้กับงานด้านการกุศล โดยเป็นทูตสันถวไมตรีของยูนิเซฟและช่วยเหลือเด็กในประเทศยากจน เขาได้รับตำแหน่งอัศวิน เซอร์จากสมเด็จพระราชินีเอลซาเบธที่ สอง ในปี สองพันสาม มัวร์เสียชีวิตในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยโรคมะเร็งในวัย แปดสิบเก้า ปี เขาทิ้งมรดก เป็นบอนด์ที่สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ และได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในพยัคฆ์ร้ายที่มีเอกลักษณ์และน่าจดจำที่สุด จากนั้นนักแสดงทิโมธี ดาลตันได้นำเสนอบอนด์ที่ดุดันและจริงจังที่สุดในยุคนั้น เขามีภาพลักษณ์ของนักฆ่ามืออาชีพที่เคร่งขรึมและโหดเหี้ยม แฟนๆ หลายคนมองว่า เขาคือตัวละครบอนด์ที่ใกล้เคียงกับต้นฉบับในหนังสือของเฟลมมิงมากที่สุด แต่สไตล์ที่จริงจังของเขาอาจจะมากก่อนกาลไปสักหน่อยในยุคนั้น โดยตัดทอนอารมณ์ขันและความเจ้าชู้เกินพอดีของโรเจอร์มูร์ออกไป ก่อนจะรับบท James Bond ดอลตันเป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์ด้านละครเวที โดยเฉพาะในบทละครของเชคสเปียร์ทำให้เขานำการแสดงที่ลึกซึ้ง และเต็มไปด้วยอารมณ์มาสู่บทบาทสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ดอลตันต้องการให้บอนด์เป็นตัวละครที่มีมิติทางอารมณ์มากขึ้น ไม่ใช่แค่พ่อหนุ่มเจ้าสำราญ ที่ฆ่าคนโดยไร้ความรู้สึก ซึ่งเป็นแนวทางที่แตกต่างจากบอนด์คนก่อนๆอย่างมาก ซึ่งมีเพียงแค่สองภาคของทิโมธี ดอลตันเท่านั้น ได้แก่ The Living Daylights หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บอนด์ที่กลับสู่รากเหง้าของนิยายต้นฉบับ เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการจารกรรมสงครามเย็น และมีฉากแอคชั่นที่สมจริงมากขึ้น และ License to Kill หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ภาคที่ dark ที่สุดของบอนด์ในยุคนั้น เนื้อหาหนักเกี่ยวกับการล้างแค้นของบอนด์หลังจากเพื่อนของเขาถูกแก๊งค้ายาทรมาน และการล้างแค้นนี้ทำให้เขาต้องขัดแย้งกับ เอ็ม ไอ ซิก แล้วทำไมดาลตันรับบทแค่สองภาค เดิมทีดาลตันวางแผนที่จะรับบทบอนด์ต่อไป แต่เนื่องจากปัญหาด้านลิขสิทธิ์ของ อี โอ เอ็น Productions กับ เอ็ม จี เอ็ม ทำให้แฟรนไชส์ต้องหยุดชะงักไปหลายปี หลังจากปัญหาถูกแก้ไข ดอลตันก็ตัดสินใจถอนตัวจากบทบาทนี้ เพราะไม่ต้องการกลับมารับบทบอนด์ในช่วงที่อายุมากขึ้นแล้ว ชีวิตหลังจากบอนด์นั้น ดอลตันยังคงเป็นนักแสดงมากฝีมือที่มีผลงานต่อเนื่อง เช่น Hot Fuzz สองพันเจ็ด Penny Dreadful สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก Doom Patrol สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รับบท The Chief ในซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ของ ดี ซี แม้ว่าดอลตันจะรับบทบอนด์เพียงสองภาค แต่แฟนๆ หลายคนมองว่าการแสดงของเขาเป็นการวางรากฐานให้บอนด์ยุคหลัง โดยเฉพาะแดเนียล เครก ซึ่งนำแนวทางบอนด์ที่มีอารมณ์และด้านมืดมากขึ้นมาใช้ในภายหลัง เพียร์ส บรอสเนน สายลับบอนด์ที่สมบูรณ์แบบในสายตาหลายคน หลังจากทิโมธี ดอลตันออกจากบทและ ศูนย์ศูนย์เจ็ด หายไปจากจอเงินถึง หก ปี ซึ่งเพียร์ส บรอสเนนเขานั้น คือส่วนผสมผสานความโหดแบบคอนเนอรี่ และอารมณ์ขันแบบมัวได้อย่างลงตัว พร้อมด้วยเทคโนโลยีไฮเทคสุดล้ำ และฉากแอคชั่นระดับ World Class ทำให้บอนด์ของเขากลายเป็นที่จดจำและเป็นที่รักของแฟนๆ ทั่วโลก บรอสเนนเป็นตัวเลือกแรกสุดของโปรดิวเซอร์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หลังจากโรเจอร์ มัวร์อำลาบทไป แต่เนื่องจากเขาติดสัญญากับซีรีส์ Remington Steele ทำให้บทตกเป็นของทิโมธี ดอลตันไปก่อน เมื่อดอลตันถอนตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บรอสเนนจึงได้เข้ามารับบทอย่างเป็นทางการ เขาได้ดำเนินเรื่องราวมาสี่ภาคของเพียร์ส บรอสเนน ได้แก่ Golden Eye หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า การคืนชีพของ James Bond อย่างยิ่งใหญ่ มาพร้อมวายร้าย อดีตสายลับ เอ็ม ไอ ซิก และฉากแอคชั่นสุดไอคอนิก Tomorrow Never Dies หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด The World Is Not Enough หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และ Die Another Day สองพันสอง ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำ แต่ก็ถูกวิจารณ์เรื่อง ซี จี ไอ ที่ล้นเกินไป บรอสแนนเป็นบอนด์ที่สมดุลในทุกด้าน เขาดูดี มีเสน่ห์ ฉลาด และอันตราย แต่ขณะเดียวกันก็มีด้านที่เปราะบาง และเป็นมนุษย์มากขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า เขาเป็นบอนด์ที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น พร้อมอาวุธล้ำสมัย และเทคโนโลยีที่ล้ำไปกับโลกยุคใหม่ แล้วทำไมบรอสแนนออกจากบทบอนด์หลังจาก Die Another Day สองพันสอง แฟรนไชส์ตัดสินใจรีบูต James Bond ใหม่ให้ทันกับยุคหลัง เก้าทับสิบเอ็ด และทำให้บอนด์มีความดิบเถื่อนและสมจริงขึ้น ส่งผลให้บรอสแนนถูกแทนที่ด้วย Daniel Craig หลังจากอำลาบท ศูนย์ศูนย์เจ็ด บรอสแนนยังคงมีผลงานเด่นๆ เช่น Mamma Mia สองพันแปด จนถึง สองพันสิบแปด ภาพยนตร์มิวสิคัลยอดนิยม The November Man สองพันสิบสี่ ภาพยนตร์สายลับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบอนด์และ Black Adam สองพันยี่สิบสอง รับบทด็อกเตอร์เฟตในหนังฮีโร่ของ ดี ซี แม้ว่าบรอสแนนจะรับบทบอนด์เพียง สี่ ภาค แต่เขาก็เป็นหนึ่งในพยัคฆ์ร้ายที่มีเสน่ห์และเป็นที่จดจำที่สุดของแฟรนไชส์ คนสุดท้าย Daniel Craig สายลับบอนด์ยุคใหม่ที่สมจริงยิ่งขึ้น ตั้งแต่ Casino Royale ที่รีบูตตัวละครให้กลับไปเป็นสายลับมือใหม่ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบ บอนด์ของเครกมีความเป็นมนุษย์ที่สุด เปราะบาง และมีพัฒนาการของตัวละครที่ต่อเนื่องกันตลอด ห้า ภาค จนกระทั่งปิดฉากตำนานด้วย No Time to Die ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บอนด์ถูกฆ่าตายในแฟรนไชส์ เขาได้นำเสนอ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่สมจริงและมีมิติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแฟรนไชส์บอนด์ของเขา ไม่ใช่เพลย์บอยมาดเนียบที่ยิงมุกขำขันอีกต่อไป แต่เป็นนักฆ่ามืออาชีพ ที่มีทั้งความแข็งแกร่งและความเปราะบางทางอารมณ์ หลังจาก Die Another Day สองพันสอง แฟรนไชส์ตัดสินใจรีบูต ศูนย์ศูนย์เจ็ด ใหม่ทั้งหมด และนำบอนด์กลับไปที่จุดเริ่มต้น โดยดัดแปลง Casino Royale ซึ่งเป็นนิยายเล่มแรกของ Ian Fleming การคัดเลือก Daniel Craig เป็นบอนด์สร้างกระแสต่อต้านมากมายในช่วงแรก เพราะเขามีผมสีบลอนด์ ดวงตาสีฟ้า และดูไม่เหมือนบอนด์รุ่นก่อนๆ แต่เมื่อ Casino Royale เข้าฉาย ทุกข้อกังวลก็หายไป บอนด์ฉบับของเครกแข็งแกร่ง ดิบเถื่อน และมีพัฒนาการทางอารมณ์ที่จับต้องได้ โดยทั้ง ห้า ภาคของ Daniel Craig อันได้แก่ Casino Royale สองพันหก ภาคต้นกำเนิดของ James Bond กับภารกิจที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางจิตวิทยา Quantum of Solace สองพันแปด บอนด์ในโหมดล้างแค้น และเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องจาก Casino Royale Skyfall สองพันสิบสอง ภาคที่นำ James Bond กลับไปสู่รากเหง้า และถือเป็นหนึ่งในบอนด์ภาคที่ดีที่สุด Spectre สองพันสิบห้า เผยต้นกำเนิดขององค์กรวายร้าย Spectre และเชื่อมโยงเรื่องราวของทุกภาคก่อนหน้า และ No Time to Die สองพั พันยี่สิบเอ็ด ภาคสุดท้ายของ Daniel Craig กับจุดจบของบอนด์ที่ไม่มีใครคาดคิด บอนด์ของเขาเป็นคนที่มีหัวใจและเป็นมนุษย์ที่สุด เครกนำเสนอบอนด์ที่มีพัฒนาการทางอารมณ์มากขึ้น เขาไม่ได้เป็นแค่สายลับผู้เก่งกาจ แต่ยังมีความรัก ความเจ็บปวด และความสูญเสีย ทำให้บอนด์ของเขามีมิติมากขึ้นกว่าที่เคย ใน No Time to Die สองพันยี่สิบเอ็ด บอนด์ของเครกเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด คนแรกที่ถูกฆ่าตายในแฟรนไชส์ เป็นการปิดฉากยุคของเขาอย่างยิ่งใหญ่ ชีวิตหลังจากบอนด์ เครกไม่ได้ยึดติดกับบทบอนด์และมีผลงานอื่น ๆ มากมาย เช่น Knives Out สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบสอง Logan Lucky สองพันสิบเจ็ด บทบาทที่แตกต่างจากบอนด์อย่างสิ้นเชิง Macbeth สองพันยี่สิบสอง สรุปแล้ว บอนด์ของ Daniel Craig เป็นบอนด์ที่สมจริงที่สุด มีพัฒนาการทางอารมณ์ที่สุด มีโครงเรื่องที่เชื่อมต่อกันเป็นเรื่องเดียว และปิดฉากอย่างสมศักดิ์ศรี หลังจาก Daniel Craig อำลาบทบาท James Bond แฟรนไชส์กำลังอยู่ในช่วงค้นหาทิศทางใหม่สำหรับอนาคต James Bond ไม่ใช่แค่สายลับที่ยิงปืน และขับรถหรูเท่านั้น แต่เขามาพร้อมสูตรสำเร็จที่ทำให้แฟนๆ หลงรัก ไม่ว่าจะเป็นฉาก Gun Barrel อันเป็นเอกลักษณ์ เพลงประกอบจากศิลปินชื่อดัง อุปกรณ์ไฮเทค สาวบอนด์สุดสวย รถสปอร์ตสุดหรู และแน่นอน วายร้ายที่มีแผนครองโลกแบบเว่อร์เวอร์วัง James Bond ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังแอคชั่นยุคใหม่มากมาย ตั้งแต่ Mission Impossible ไปจนถึง John Wick นอกจากนี้ แฟรนไชส์ยังทำรายได้รวมกว่า หมื่นสี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ หลังปรับค่าเงินเฟ้อ แม้จะผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัย แต่บอนด์ก็ยังคงเป็นตำนานที่ไม่มีวันตาย หกสิบ ปีของ James Bond คือเรื่องราวของการผจญภัย การปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย และการเป็นสัญลักษณ์แห่งความเท่ที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ แม้แดเนียล เครกจะอำลาบทไปแล้ว แต่ James Bond จะกลับมาอีกแน่นอน เพราะอย่างที่เราเคยเห็นกันมา พยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตาย และนี่ก็คือประวัติศาสตร์แห่งแฟรนไชส์สายลับ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกของภาพยนตร์ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความเพลิดเพลิน และรอติดตามว่าก้าวต่อไปของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด จะเป็นอย่างไร ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของ Iconic-Q Podcast และพบกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ